สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องซอล แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะครับ อัปเดตสถานการณ์พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็ว่างานหลายๆจั่งซี้ออกงานมาแบบ 3-4 เดือนติดต่อกันบ่มีมื้อพัก แดนเซอร์ หมอลำ เอาเวลาใดไปซักชุดครับพี่น้อง หลายๆคนเพิ่นก็อยากรู้หลายๆคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าน้องซอนแล้วเวลาใดเอาแล้วหมอลำเพิ่นเอาเวลาใดไปซักชุดมีงานหลายๆจั่งซี้นี่แหละครับพี่น้องซอนสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอาเวลาแบบนี้แหละครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นงานปิดวิกในกรุงเทพจั่งซี้แหมครับพี่น้องก็สิแยกชุดออกซัก ถ้าสมมุติว่าวันนี้เล่นอยู่ตรงนี้เลิกประมาณ6 ทุ่มจั่งซี้แหมครับพี่น้องก็ชุดใดที่มันแบบอยากซักจั่งซี้ก็เอาออกมาซักไว้ตั้งแต่6 ทุ่มที่เราแสดงเสร็จเราอาบน้ำเราก็ซักไปนำเรามาฮอดงานเราก็เอาออกมาตากครับพี่น้องนี่คือแบบนี้แหละครับพี่น้องคือจั่งมื้อนี้เล่นอยู่วัดบางปิ้งมีเวลาสอดแจ้งเมื่อคืนนี้เราเล่นอยู่ลาดกระบังเลิกตี 2เรามาฮอดวัดบางปิ้งช่วงเช้าก็เอาชุดใดที่จะซักเอามานำเอาขึ้นรถบัสมานำซี้แหมครับพี่น้องบ่ได้เอาไปขึ้นรถชุดเพราะว่าถ้าเอาขึ้นรถชุดเนี่ยก็คือต้องรอเวลาที่เขาจะมาลงก็เวลาทำงานปกติของเขาก็บ่าย 3ถึง4 โมงเย็นเราก็สิบ่มีโอกาสได้ซักเราก็ต้องเอาขึ้นรถบัสมาเองนะครับพี่น้องก็มาฮอดวัดบางปิ้งนี่ก็แต่เช้าก็6-7 โมงเราก็มาซักครับพี่น้องซักแล้วก็เรามาตากนี่แหละครับนี่แหละครับคือพี่น้องเห็นนี่แหละครับเวลาที่เขาเจ้าซักชุดเขาเจ้าก็สิเอามาตากแบบนี้นะครับซักเวลามาถึงงานนะครับกับซักเวลาที่งานเลิกแล้วก็เอามาตากอยู่อีกงานต่อไปนะครับนี่ครับพี่น้องคลายข้อสงสัยให้พี่น้องได้เบิ่งว่าหมอลำเอาเวลาใดซักชุดเพราะว่างานหลายงานแน่นมีงานซุมื้อแต่ว่าถ้าเป็นหมอลำนะครับพี่น้องเพิ่นก็สิบ่ซักเองเพิ่นก็สิจ้างแดนเซอร์จ้างน้องๆแดนเซอร์ซักจักบาทจักบาทเพิ่นก็ว่าไปซื้อผงซื้อนั่นซื้อนี่หักออกแล้วเพิ่นก็จ้างหลายอยู่ครับพี่น้องก็ลางคนก็จ้างเป็นพันลางคนก็จ้าง500-600ครับพี่น้องถือว่าเป็นน้ำใจช่วยเหลือกันไปครับพี่น้องนี่แหละครับคลายข้อสงสัยลางคนเพิ่นก็สิให้คนที่รับผิดชอบกางเต็นท์รับผิดชอบดูแลให้เพิ่นนะครับซักให้นะครับคือจั่งพี่กรรชัยก็ให้แม่โดมนะครับเพราะแม่โดมเป็นคนรับผิดชอบหม้องอยู่หม้องเซาให้เพิ่นเพิ่นก็ให้แม่โดมซักให้คือจั่งนี่ครับเอกอภิวัฒน์นี่ก็ให้น้องหอมให้น้องหอมเป็นคนซักให้นะครับนี่ครับพี่น้อง ไขข้อสงสัยที่พี่น้องสงสัยมานะครับว่าหมอลำเอาเวลาไหนซักชุด เพราะว่างานแสดงแน่น ไม่มีเวลาซัก เอาเวลาใดไปซักไปตากไปหยังนะครับก็คือที่ซอนอธิบายให้พี่น้องได้ฟังไปนะครับพี่น้องครับ ส่วนชุดแดนเซอร์นะครับพี่น้อง ส่วนมากแดนเซอร์เขาเจ้าสิบ่ค่อยซักนะครับ จะซักโดนโดนเทื่อก็จะซักเวลาเข้าบ้าน เวลาพักจริงๆ 3-4 วันค่อยจะได้ซัก
ออกได้ไหมน่ะ ฮัลโหล
ออกไม่ได้นะครับ นอกจากจะ
ออกได้ไหม
ออกตรง นอกจากจะลอดตรงอันช่องนะครับ
โอ้เรารถเราก็จอดใกล้ใจเนี่ยเดินมา
มันออกบ่ได้ครับ
เดี๋ยวก่อน
ต้องลอดอันหม้องข้างล่างได้ไหมครับ
ตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นน่าจะออกได้ครับ
ไปไม่ได้คือคิดว่าตรงนี้ใกล้
ครับพี่น้องถ้าเป็นแดนเซอร์โดนโดนเทื่อค่อยสิได้ซักครับพี่น้อง เพราะว่าแดนเซอร์นี่ชุดมันหลาย หมอลำเขาเจ้าก็มีแค่บ่ได้เฮ็ดหยังแหมครับพี่น้อง ก็คือใส่แค่ขึ้นลำเฉยเฉยมันก็บ่ได้เหม็นบ่ได้หยังมากมาย เขาเจ้าก็ซักแค่ประมาณชุดสองชุดจั่งซี้แหมครับ โอเคแม่ หมอลำเขาเจ้าขึ้นลำฉากสองฉากบ่ได้เหงื่อออกบ่ได้หยังมากมาย เขาเจ้าก็ซักแค่ชุดสองชุดครับพี่น้อง ป้าซักชุดติ โอ้ซักบ่ดี นี่แหละครับพี่น้อง ของพี่กรรชัย แม่โดมเป็นคนซักนะครับ ส่วนแดนเซอร์ก็สิซักช่วงเข้าบ้าน ช่วงที่มีเวลาพักอีหลี แดนเซอร์จั่งสิซักนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกครับ แดนเซอร์ชุดมันหลายครับ กว่าสิซักแล้ว ถ้าเอามาซักเบิดก็คือบ่มีเวลาพักผ่อนบ่ได้นอน จักสิแห้งบ่แห้ง ลางมื้อมันก็บ่แดดบ่หยังก็เสี่ยงต่อการบ่แห้ง แดนเซอร์ก็เลยใช้วิธีโดยสเปรย์ดับกลิ่นครับพี่น้อง ทุกคนจะมีสเปรย์ดับกลิ่น แล้วก็ฉีดฉีดก่อนขึ้นเต้นทุกทุกมื้อครับพี่น้อง ก็สิช่วยดับกลิ่นได้ อันใดแม่ หาผ้าที่อั่น หาผ้าใด บ่มีบ่แม่นของป้าแอด ของป้าแอด นี่แหละครับพี่น้องไขข้อสงสัยให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับว่าหมอลำเอาเวลาใดซักชุดนะครับ ซักแล้วก็มาตากใต้ฮ้านจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มื้อแลงงานฟรีสอดแจ้งเด้อครับพี่น้อง วัดบางปิ้ง อ้าว ไปไส ไปตอนนี้เลยบ่ ปะ สิไปออกทางใดเอาเสื้อแขนยาวมาให้นำแหน่เด้อ กับเคสโทรศัพท์ อ่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาไขข้อสงสัยให้พี่น้อง ได้ฟังกันว่าเวลาซักชุดซักหยังหมอลำเขาเจ้าซักจั่งใดนะครับ พี่น้องก็คือที่ซอนอธิบายให้พี่น้องได้ฟังนั่นล่ะครับ ยังแม่ กำลังว่าสิไปกิน อ่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซอนก็สิขอลำลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำแหน่เด้อครับพี่น้อง แล้วก็ซอนฝากเพจนำแหน่เด้อครับพี่น้องเพจซอล แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะครับ เพจชื่อเดียวกันกับYouTube เลยนะครับ พี่น้องก็ฝากพี่น้อง นำแหน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ